ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เสียงแหบเสียงแห้งจักหน่อยค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ว่าเพิ่นบุกมาหาซ้อเขียวอยู่ในวัดเลยค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ได้ยินฉายาว่าปู่แสงจันทร์ว่าซั่นค่ะ เพิ่นเดินทางมาแบบเร่งด่วนว่าซ้อเขียวชอบมาวัดทุกมื้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาฮอด เพิ่นก็เลยมาว่า ซ้อเขียว ซ้อเขียวลงคลิปให้ผมแหน่ เลขผมเข้าแล้ว แม่ศรีปทุมมาเพิ่นมาให้เลขแล้วว่าซั่นเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ในเมื่อเพิ่นเพิ่งจะมาให้ซากมาพ้อกัน ก็อาจจะเข้าของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็ไปติดตามเบิ่งที่มาของตัวเลขดูว่าพ่อแสงจันทร์นี่จะให้มาตัวใด หรือว่าเป็นรูปแบบใดที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ไปติดตามตัวเลขตัวดีนำพ่อแสงจันทร์กันค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็เดินทางมาฮอดวัดแล้วเนาะ พ่อแสงจันทร์สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นจั่งใดก็คือได้บุกฮอดวัดมาหาซ้อเขียวปานนี้เนาะ อีพ่อคะ
โอ้ย ว่าสิมาเสี่ยงดวงให้เจ้าแม่นะ
อ๋อ เจ้าแม่นี่คือไผคะ
เจ้าแม่คือแม่ศรีปทุมมา
โอ้ แม่ศรีปทุมมา
เออ นับถือกันมาแต่เป็นพระเพิ่นละ เพิ่นก็ โอ้ ผาเดียอยู่
อ๋อค่ะ แต่กี้อีพ่อนี่บวชก่อนแม่นบ่
เออ บวช
อ๋อ บวชมาแล้ว ก็เลยนับถือกับแม่
เออ นับถือกันมาตั้งแต่หลายปีแล้ว 20 กว่าปีแล้ว
ก็เลยนับถือกับแม่ศรีปทุมมา ค่ะ แม่ศรีปทุมมานี่ เพิ่นเป็นอีหยังเอาในนิมิต
ในนิมิตเพิ่น เพิ่นมาหาเดียอยู่
โอ้ เพิ่นแม่ศรีปทุมมานี่คือในนามพญานาคเนาะ
เออ
อ๋อ แม่ศรีปทุมมาก็เป็นในนามขององค์พญานาคเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะคะ
เพิ่นมาสายนี้ ค่ะ กับสายอันเนาะ พุ่นละสายอันฟังทั้งพุ่นทางนั้นพุ่นมันมาเดียอยู่
ค่ะ อ๋อ เป็นทางผ่านมาหาอีพ่อบ่
เป็นทางผ่านแม่มาอยู่
ค่ะ ซ้อเขียวเว้าถึงเพิ่น ซ้อเขียวขนคิงลุกเด้อค่ะเด้อ แม่ศรีปทุมมาค่ะ สาธุเถาะ ลูกหลานบ่ได้ลบหลู่เด้อ แต่ลูกหลานให้แรงศรัทธากับแม่ศรีปทุมมา เป็นองค์พญานาคองค์หนึ่งที่ไปขึ้นหม่องใดหม่องหั้น มีชื่อเสียงหม่องหั้นเนาะ สำหรับแม่ศรีปทุมมาเนาะพ่อ
เออ
พ่อเบิ่งดู หนูบ่ได้เว้าเล่นเด้ ขนคิงหนูลุกอีหลีเด้ ค่ะ แล้วก็มางวดนี้นี่ แม่ศรีปทุมมา มาให้ปู่แสงจันทร์เนาะ
เออ
ในฉายาของพ่อคือปู่แสงจันทร์เนาะ เพิ่นมาในลักษณะใดพ่อ
เพิ่นปฏิบัติยามมื้อเช้าก่อนสิแจ้ง บ่สวดกลางคืนเพราะว่ามันเมื่อย
ผู้ใดสวด
อันตานี่ละตาแสงนี่ละสวดทำวัด
อ๋อ อ๋อ
สวดอยู่ซุมื้อซุมื้ออยู่บ่ปาจักเที่ยถ้าออกมาก็ออกมาตะไกลซื้อใจก็อยู่วัดพุ่นละ
ค่ะ อ๋อ ตาแสงนี่นั่งสวดมนต์ทำวัดทุกมื้อ
บาดนี้
ค่ะ
มันบ่มีข้าวสิมาบาดนี้
โอ้ บ่มีข้าวสิมา
เออ ตั้งบ่มีเงินใช้
โอ้ บ่มีเงินใช้
ขอแม่ปทุมเอ้ยมาซอยลูกซอยฝึกลูกเรียนในเด้อว่าซั่นดอก
โอ้ อธิษฐานจิต เจ้าของบ่มีหยังแล้ว ก็เลยขอนำแม่ศรีปทุมมา ว่า
บาดนี้ปรากฏโตขึ้นมา ย่างมาหา
โอ้ มันเป็นโตเลยค่ะ
เออ มันเป็นตัวมา
อ๋อ ค่ะ
ใส่กระโจมหัว ใส่ชุดสีดำ
ใส่กระโจมหัว อ๋อ กระโจมหัวใส่ชุดสีดำ
เออ
โอ้ เป็นผู้หญิงเนาะ
เพิ่นว่าบ่ยากดอกว่าซั่น
โอ้ บ่ยากดอก
ซอยว่าซั่น
ค่ะ จะซอย
เพิ่นก็เลยมาบอกสามตัว
โอ้ เดี๋ยว
9
อ๋อ
0 970
โอ้ เพิ่นให้ 970 สามตัวเลย
สามตัว บาดนี้มาให้เลขล่างนี่ 11
11 อ๋อ เน้นคำว่าล่างด้วย
เพิ่น แม่นบ่คะ บอกว่าล่าง 11
อ๋อ ค่ะ
บน 970 อันนี้ก็นิรมิตก็จักสิจังไดก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อพักอยู่ไสก็อยู่ผู้เดียวคือจังได
อยู่ผู้เดียว ผู้เดียวมาแล้วแตะสิกมาก็อยู่ผู้เดียว อยู่
โอ้
อยู่ป่า
ค่ะ
ป่าดอนนา
อ๋อ
หม่องนั้นมันเป็นโพนตั้งแต่เก่าแต่ก่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็มีกิตติศักดิ์คือกันกับแม่ศรีปทุมมาหม่องเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาแวะอยู่แต่ก่อนก็ได้
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเลขเข้าคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าซ้อเขียวจะพาเดินทางไปเบิ่งจุดแหล่งของแม่ศรีปทุมมาที่เพิ่นปรากฏตัวให้ปู่แสงจันทร์เห็นเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เราก็ได้บุกวังมาหาซ้อเขียวเนาะ ถ้าเลขเข้างวดนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องเอฟซีบุกวังปู่แสงจันทร์เลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็เป็นจั่งใดล่ะ มันจิตมันถึงกันบ่ คือขนคิงลุกดูแทนเดี๋ยวนี้ ฮะ แม่แสงจันทร์ <laughs> แม่ศรีปทุมมา
ปทุมมา
ค่ะ แม่ศรีปทุมมาให้โดยตรงเนาะ
แต่ว่าเลขสามตัวของเพิ่นนั่นโตดแน่โดยมาก
อ๋อ
มันเสีย ค่ะ ออกโตด
ค่ะ บ่ต้องขึ้นบ่ต้องลง แต่ว่าโตดแน่
เออ
ฟันหกประตูได้แม่นบ่ ค่ะ แล้วไอ้อีพ่ออยู่นาบ่ คืออยู่ไส
อยู่นา
โอ้ นอนนา
จำศีลภาวนาอยู่หั่นละ
โอ้ จำศีลภาวนาอยู่นาผู้เดียว
แต่ว่าก็สมาทานแต่ศีลห้า
ค่ะ
ก็เพราะว่าออกมาก็เคยอยู่ในศีลกินในธรรมที่แล้วนะ
ค่ะ โอ้ ตามหลักนี่ ถ้าคนบ่มีเส้นบ่มีศีลบ่มีธรรมอีหลีนี่ จะสัมผัสสิ่งหมู่นี้บ่ได้เด้ แม่นบ่พ่อ
แม่นอยู่
จะสัมผัสสิ่งลี้ลับเหล่านี้ไม่ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
เจ้าแม่เพิ่นซอยมาตั้งแต่ได้
โอ้
ผลประโยชน์นำลาวหลายอย่าง
โอ้ เพิ่นเคยซอยมาแล้ว
เพิ่นเคยเสริมมาหลายอย่างแล้ว
โอ้ ค่ะ
เตือนแต่เป็นป่าตะกี้ก็สวดอันไหนธรรมจักร ค่ะ วัดไตรปิฎกบ่ได้ซุมื้อนี้เพิ่นให้สวดซุมื้อเพิ่นว่าล้างกรรมล้างเวร
โอ้ โอ้
แผ่เมตตาหลวงให้ได้
โอ้
แนวผู้เฒ่ามาแล้วเนาะ 75 76 แล้วเนาะ
อันนี้คือแม่
มันก็กำลังบ่หลาย
คือแม่ศรีปทุมมานี่ เพิ่นมาชี้แนะแนวทางการปฏิบัติโตแม่นบ่พ่อ
จนมาได้ดี
อ๋อค่ะ บาดนี้พ่อชี้แนะแนวทางการปฏิบัติแล้ว พ่อรู้สึกว่ามันดีขึ้นบ่บาดนี้
ดี เพิ่นว่าอยู่ในเดียงนี่ มันรักษาตัวยาก ออกไปอยู่ในเขา
อ๋อ
ภาษีสิมารับอีก 3 มื้อว่าซั่น ฮอด 3 มื้อมันก็ได้มารับอีหลี อ๋อ ก็ได้เสียเพิ่นได้ถือ
อ๋อค่ะ
แม่นสิอึดกินอึดอยากก็พอทนพอสู้อยู่
ค่ะ เฮาก็อยู่ตามอัตคัดตามความเป็นอยู่ของเฮาเนาะพ่อเนาะ เงินบ่ทองบ่ได้หาเนาะ แต่ว่าบ่พอสิขาดใจเนาะ พอสิอันเบิดแน่ก็มีมาแม่นบ่พ่อ
อันนี้
จักมาแต่ไสแม่นบ่ แต่ละ 5 บาท 10 บาท
มานอนคิดเบิ่งได้เลขแล้วบ้า ย่างไปวัดก็น่าหาเจ้าบุญวาสนามีว่าดอกเสี่ยงโชคก็น่าหาเพิ่นเฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นมาซั่นดอก
โอ้ค่ะ โอ้ยเนาะ เป็นจั่งบุญแน่แม่เนาะพ่อ งวดนี้น่ะ
เสี่ยงให้ลองเบิ่ง
ตามประวัตินี่ แม่ศรีปทุมมานี่ เคยบอกพ่อถืกหลายงวดแล้วแม่นบ่พ่อ
ถ้าเป็นพระถืกมันจะบอกยามใดก็
แต่เป็นป่าใหม่ๆ แม่นบ่
เออ
อ๋อ
10 ปี 15 พรรษาแล้วพระก็ได้
อ๋อ ค่ะ
เขาเพิ่นได้
ค่ะ แต่กี้นี่คือบวชอยู่แม่นบ่ เป็นป่า เพิ่นเลยบอกการปฏิบัติเนาะ
เพิ่นบอกให้สวดธรรมจักรหลายๆ
พ่อ
เมตตาหลวงหลายๆ
ค่ะ ช่วงนั้นนี่ เพิ่นก็ให้เลขถืกตลอดแม่นบ่
ก็บางครั้งก็ถืก บางครั้งก็บ่ถืก
ค่ะ แต่ว่าคัน มันก็ติดอยู่ที่กรรมพ่อนำเนาะ
เออ คันเจ้าแม่นี่แต่เก่าบ่ค่อยพลาดนี่หรอก
ค่ะ แต่ว่าบาดนี้เริ่มหลุดพ้นแล้ว ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลายๆ อย่าง ตั้งแต่พัดเพิ่นมาบอกเลขแม่นบ่ ดีขึ้นแม่นบ่พ่อ
ดีขึ้น
ค่ะ บาดนี้เมื่อดีขึ้นดี มางวดนี้ เพิ่นก็เงียบไปโดนแท้แม่นบ่ จนว่าพ่อนี่บ่มีข้าวจะมาแม่นบ่ บ่มีเงินจะใช้จักบาท ก็เลยอธิษฐานจิตนั่งภาวนาตอนที่ว่าทำวัตรเนาะพ่อ นั่งปฏิบัติธรรมสวดมนต์ พ่อก็เลยอธิษฐานจิตขอกับแม่ศรีปทุมมาแม่นบ่ค่ะ
ขอให้มา
ค่ะ
ซอยแหน่
มาซอยแหน่ เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดข้าวสิมาว่าซั่น
ซอยลูกเพิ่งลูกเพียนแหน่ว่าซั่น ค่ะ ยามจำเป็นมาซั่นเนาะ
ค่ะ คันบ่อีหลีก็บ่ขอเนาะพ่อ
บ่ขอ บ่อีหลีก็ได้
ค่ะ ค่ะ บาดนี้แม่ศรีปทุมมานี่ก็เลยปรากฏโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงใส่ไอ้โจงกระเบนสีดำเนาะ ค่ะ ใส่ไอ้
โจมหัว
โจมหัว
สีดำ
โจมหัวพร้อม ชุดสีดำ
ชุดสีดำ
ขึ้นมา มาบอกอีพ่อ บอกเป็นโตเลยแม่นบ่พ่อ
บอกเป็นโตเลย
โอ้ เว้าให้ได้ยินชัดๆ เลย
เพิ่นก็บอกว่า บ่ยากว่าซั่น เพิ่นว่าหั่น ฟัง
บ่ยาก
เด้อว่าซั่น 970
อ๋อ 970 เนาะ
คันสิซื้อล่างน่ะ 11 ว่าซั่น
พุ้นน่ะ เน้นพร้อมเด้พี่น้อง ฟังดีๆ ว่าซั่น 970 ว่าซั่น ล่าง 11 ว่าซั่น พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ พี่น้องก็ลองเบิ่งเด้อ ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขจากพ่อปู่แสงจันทร์เนาะค่ะเนาะ คุณปู่แสงจันทร์ค่ะ ฉายาปู่แสงจันทร์เนาะค่ะ ได้เลขจากแม่ศรีปทุมมาเนาะ มาให้ในช่วงที่ว่านั่งปฏิบัติธรรมทำวัตรอยู่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ซอสึดส่งกระแสจิตไปหากันเนาะ ตามที่เคยเป็นมาก็เคยได้เลขนำกันอยู่ หายไปนาน งวดนี้มาบอกใหม่งวดแรกเนาะพ่อ เป็นงวดแรกเนาะ หลังจากที่หายไปนานค่ะ ให้อีพ่อโชว์ตัวเลขเลยค่ะ เดี๋ยวซอเขียวจะสรุปตัวเลขให้พี่น้องเขาฟังค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ สำหรับตัวเลขงวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 66 นะคะ เลขปู่แสงจันทร์เนาะค่ะเนาะ ได้มาจากแม่ศรีปทุมมา มาปล่อยงวดแรกค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ หลังจากหายตัวไปนานค่ะ ค่ะ เลขงวดนี้ก็มาที่ 970 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สองตัวล่างเน้นเลยให้ 11 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ นี่ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอไว้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ จังใดค่ะ ขอบุญขอบคุณเนาะ พ่อแสงจันทร์ที่ได้มาปล่อยแนวทางให้พี่น้องเอฟซีได้รู้จักกันค่ะ ซอเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ซอเขียวกะจะขอลาพ่อแสงจันทร์ไปกับพี่น้องเอฟซีทุกท่านในคลิปนี้เนาะค่ะ กะขอบคุณพ่อแสงและกะสวัสดีพ่อแสงหลายๆ ค่ะ พร้อมกันกับพี่น้องเอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคให้ลาภ
ค่ะ
โชคให้ลาภ
ค่ะ
ขอให้เป็นจังมีนิมิตสมดังสมปรารถนา ขอให้เทพเบื้องบนเบื้องล่างสมสู่ซอย ขอให้เกิดญาณทิพย์ปัญญาทิพย์ ขอให้ได้สมดังสมปรารถนา 970 กันจังไดจังไดก็ดึงมาใส่เด้อแม่เอ้ย ค่ะ จะดึงอย่าปล่อยเด้อ นำตามเด้อ
ค่ะ
ยากกับง่ายมันเขาสิสู้ก็ต้องสู้เขาได้ล่ะ เพราะว่ากิตติศักดิ์ของแม่นี่โด่งดังอยู่แล้วในเขตภาคอีสานเฮานี่
ค่ะ
เอาเท่านั้นนะ
ค่ะ สาธุ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ นี่คือคำลาจากพ่อแสงจันทร์ เว้าจากก่อนจะจากไปในคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ